สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ยายดวนหาอยู่หากิน พาพี่พาน้องมาดูเขาอีกเด้อหลังจากฝนตกเมื่อวาน มาดูว่าลมมีลมพี่น้องเอ้ย คักปันยัง เออเด้อยายดวนจิพาพี่น้องไป ดู ผลงาน ฝนตก ฟ้าร้อง ลมแรง พี่น้องเอ้ย คักคัก เออสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง น้ำกำลังแห้งเอาตกมาอีกแล้ว พี่น้องเอ้ย มันมีเขาปนอยู่มาติดตะรุดเกลียวน่ะกำลังคนละแนวเม็ดลายๆเม็ดสั้นๆลายๆ เปิดแล้ว เดือนพฤศจิกาเนี่ยก็ได้เกี่ยวแล้ว กลางตันกลางเดือน พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่ง ฝนก็มาแล้วเนอะตั้งข่าวเมฆหมอกดำปีเนอะ ตกอีกแล้วอัน ข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิสำริดพิมายเด้อพี่น้องเด้อ พิกัดอยู่พิมายสำริด ข้าวหอมมะลิ ยายดวนก็มาค่ำๆยามแลงแล้ว ออกมาดู ชมบรรยากาศข้าวหอมมะลิเด้อพี่น้องเด้อ ออกผุเต็มแล้ว เออเสียงปลาผุดจอกจอกแจ๊กแจ๊กอยู่ในบิง เออวันนี้ยายดวนหาอยู่หากินพาพี่พาน้องมาชมเขาในนา เด้อพี่น้องเด้อ พามาดูเขาในนาลม เต็มไปหมดเลย ลมดีติดแท้เลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย คือคืออยู่ นี่นี่ถ้าราคาเขาดีก็จิพอได้ใช้ได้สอยอยู่ดอกเด้อจ้าเด้อ มันมืดมืดฝนมาแล้วเด้อเนาะฝนตั้งข่าวมามืดมาอีกแล้ววันนี้ตกอีกแล้วคืนนี้ คักอยู่ดอกตกก็ตกแรงอะโพดโพ เออเลื่อนหูเลื่อนตายายดวนก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กับยายดวน หาอยู่หากินเด้อจ้าเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับยายดวน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวมีคลิปต่อๆไปยายดวนก็จะ ลงให้พี่น้องดูอีก ต่อๆไปเด้อจ้าเด้อ ยายดวน พาพี่พาน้องมาชมข้าวหอมมะลิอีกแล้ว ครั้งที่สองแล้ว พี่น้องเอ้ย ข้าวหอมมะลิ เออวันนี้ยายดวนหาอยู่หากินพาพี่พาน้อง มาดูข้าวหอมมะลิในนาจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับยายดวนหาอยู่หากินเด้อจ้าเด้อ มี เอฟ ซี บอกให้ฝากช่องให้ ยายดวนก็ลืมชื่อนึกบ่ได้จักที พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อ ยายดวนก็ช่องใหม่คือกันเด้อพี่น้องเอ้ย เด้อวันนี้ยายดวนขอลาพี่ลาน้องตรง ทุ่งนาทุ่งไรนี่แหละพี่น้องจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับยายดวน หาอยู่หากิน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้กับยายดวนหาอยู่หากินสวัสดีจ้า